ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะ ใจบุญมากเลยอ่ะ คนสุดท้ายละ
คุณคะ ในแก้วคุณอ่ะ มันมีแบงค์พันตั้งหลายใบเลยนะคะ ฉันว่า คุณเอาหาที่เก็บให้ดีๆดีกว่านะคะ ก็ อันนี้ฉันให้คุณนะคะ คุณเก็บเอาไว้นะคะ
แบงค์พันเหรอคะ
ใช่ค่ะ คุณเก็บให้ดีๆนะคะ งั้นฉันไปก่อนค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ฉันไปก่อนค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอโทษนะคะผู้จัดการที่ฉันมาสายค่ะ
โอเคนะคะ ในเมื่อทุกคนมากันครบหมดแล้ว งั้นเราก็เริ่มสัมภาษณ์กันได้เลยค่ะ และทุกคนก็แนะนำตัวเองกันก่อนนะคะ
ฉันจบจากเมืองนอกค่ะ มีประสบการณ์การทำงานที่เมืองนอกน่ะมากว่า 20 ปีนะคะ นี่ค่ะ
ผมเรียนจบด็อกเตอร์มาครับ มีประสบการณ์การทำงานมา 30 ปีเลยครับ นี่ครับ
แต่ว่าฉันจบจากเมืองนอกค่ะ
ผมมาก่อนนะครับ อย่ามาแซงแบบนี้
ที่นี่เป็นบริษัทนะคะ และที่นี่คุณกำลังมาสัมภาษณ์งานกัน มันไม่ใช่ตลาดสดขายผักนะ คุณคะ คุณจบอะไรมาคะ
คือ ฉันเพิ่งจบใหม่อะค่ะ ยังไม่มีประสบการณ์เลยค่ะ
ตายแล้ว เพิ่งเรียนจบงั้นเหรอ ฉันละขำจริงๆ
พอได้แล้ว นี่คือผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราตัวใหม่